ครับผมครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง NUISPEEDBIKE อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ได้รถมาใหม่ เดี๋ยวมารีวิวให้เพิ่งเพิ่งมีเวลาว่างนะเพิ่งมาจากต่างจังหวัด ก็วันนี้ก็เป็นตัวของ Yamaha X-Max สามร้อย ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับตัวนี้ บอกเลยคันนี้โคตรสุดนะครับแต่งโคตรเยอะเลย ผมยังอยากเก็บไว้นะคันนี้นะ เดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดตรงนี้ให้เลยของแต่งมีอะไรบ้างก็คันนี้ หลักๆเลยครับเป็น full carbon นะครับคาร์บอนแท้ทั้งคันนะครับ บอกเลยว่า ทุกจุดนะครับมีแทบทุกจุดของแต่งแบบแน่นมากครับอย่างน้อยก็มีสองแสนนะครับของแต่งนะ เอาหลักๆก็เป็นตัวเนี้ย ท่อก็เป็น Akrapovic ท่อแท้นะครับท่อ full เลย อ่า ก็คาร์บอนก็จะเป็นพวกกันล้ม กันตก พอครอบไม้อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมนับดูชิ้นคาร์บอนนะก็มีบังโคลนท้ายนะครับ แล้วก็ครอบกรองอากาศ ครอบแท้ง แล้วก็ครอบไฟหน้าบังโคลนหน้า มีจุดไหนอีกที่เป็นคาร์บอน บอกเลยคอนโซลก็คาร์บอนนะคันนี้ คือคาร์บอนทั้งคันนะ ส่วนปั๊มเบรกนะครับตัวนี้เป็นตัว Brembo เบอร์สิบเก้ากับสิบหก อาร์ ซี นะครับตัวนี้ ปั๊มแท้นะครับตัวนี้ ส่วนไมล์คันนี้วิ่งมาอยู่ สองหมื่นสองพัน นะครับ คือก็ตามปีครับก็ไมล์ สองหมื่น ก็ไม่เท่าไหร่ก็จะประมาณนี้อ่าครับดูหลักๆก็ของแต่งก็จะประมาณนี้แหละครับที่ชัดๆเลย ล้อก็เป็นตัวทำสีนะครับสีแก้ว ทู เค มานะ หน้าหลังรถคันนี้ทำสเต็ปไล่ข้างมา ลูกเจ็ดเจ็ดนะครับ ก็เครื่องซิ่งจูน อี แปดห้า เรียบร้อย ออกทริปได้สบายนะครับไม่ได้ทำไว้แข่งนะครับทำไว้ขี่เล่นนะ รถเขาขับทริปขับอะไรอยู่ครับไม่มีพังแน่นอนรับประกันเครื่องให้ครับคันนี้ว่าจบแน่นอนครับคันนี้ โคตรแรงครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องฟังเสียงเครื่องให้ดูเครื่องเงียบมากแล้วคันนี้ ที่เงียบอะไรยังไม่สตาร์ทครับเพราะมันเงียบ อ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทได้ฟัง ระบบไฟอะไรก็ออกทุกจุดนะครับครับเดี๋ยวมามามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ คันนี้ต้องจูน อี แปดห้า มานะครับ ไล่ข้างหัวฉีดเต็มระบบคันนี้ เครื่องแน่นมากนะครับ สวยๆเลยนะ ระบบไฟใช้ได้ทั้งคันนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ เครื่องแบบเงียบๆเลยนะคันนี้ ผมบอกเลยว่าราคาเนี่ยถ้าทำเองก็สองแสนปลายแน่ตัวเนี้ย ราคาหน้าร้านนะครับคันนี้เปิดอยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันนะครับ ขายสดนะครับคันนี้ ยังไม่ได้จัดดาวไฟแนนซ์อะไรขายสดก่อนเดี๋ยวถ้าไม่ออกถ้าลูกค้าก็จะอยากจัดไฟแนนซ์ก็สนใจก็สอบถามผมได้ จัดให้ได้ครับแต่ต้องเรื่องดาวเรื่องอะไรก็เดี๋ยวผมลงรายละเอียดหน้าเพจให้ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็จะจับประมาณนี้ครับรถคันนี้ สวยครับสีสวยคันนี้ ทำมาแบบจบเลย ขายได้ไปนี่ขับหล่อๆไม่ต้องทำอะไรผมบอกเลยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับคันนี้คือจบเลย ซื้อไปจบแต่งเพิ่มไม่ต้องแล้วเพราะคันนี้ของแน่นเลย โอเควันนี้ก็เดี๋ยวพอแค่นี้คันนี้ก็มีประมาณเท่านี้แหละครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากครับ